เมื่อคุณต้องการรถสักคัน คุณต้องเจอกับอะไรบ้าง
ไปรถติดจังวะ จะทันไหมวะเนี่ย จะได้รถไหมวะ
กดศูนย์ Call Ford
แล้วกดไง
ศูนย์ C A L L F O R D ศูนย์ Call Ford
สวัสดีครับ อยากได้รถครับ
พร้อมส่งรถถึงบ้านคุณ
เร็วจัง
เขากดศูนย์ call Ford อะไรอะไรก็ง่าย
อยากได้รถไม่ใช่เรื่องยาก กดศูนย์ Call Ford มีเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช็คเครดิตและเอกสาร รู้ผลภายใน หนึ่ง วัน ไม่ต้องขับรถมาให้เหนื่อย อนุมัติทันใจ รู้ผลได้ทันที โปรโมชั่นสุดพิเศษ อัดแน่นทุกแคมเปญ พบข้อเสนอสุดพิเศษ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Ford Ranger Ford Everest พร้อมส่งถึงบ้านคุณ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โปรดี โปรแรง กดศูนย์ Call Ford เท่านั้น